ขอสมนามตามทองเรือง
เออซ้ำนี่ละพอดี
ข้าพเจ้าเองคือมหาโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ
โจรห้าร้อย
ว่าไงก็ห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย
กระเทินแล้วก็เพียงบ่เต็มแปดร้อยเลยท่าน
พูดพระท่านได้พ่อปล้นอีกสามเถือจังสิพ่อ
สิปล้นอาวุธ
เออ
จ้างมันก็ได้บ่ได้ปล้น
ได้ปล้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมียนมันก่อน
เฮ้ยเมียนคอยว่าได้คอยเซ็นไงสยัง
มันจากหัวตัวเดี๋ยวนี้เขาว่าต้องการแล้วมึงสิไงไปเดี๋ยวก็สั่ง
อีหลี อีหลี
บ่ส่งสารซ้ำไปก็สิบ่ส่งไปฮอดมันยกฟ้อง
เออ
จับนางอย่างเผาถิ่มลวด
โอ้ยจับข่อยว่าได้กันยังวะ
สิเต้นนี้คือมัดนี่ติ
บ่เต้นนี้แล้วโจรจะข่อยโจรมีระดับได้เลย
เอ้
ได้ฮอตใบประกาศ
วาย
ได้ฮอตถ้วยเกียรติยศได้ฮอตโล่ได้ฮอตเหรียญทองคุณ
โอ้ อันผู้ว่าเพิ่นมอบให้นะ
ปล้นเอานี่แล้ว ไอ้คนมอบให้ยังมีมือจะเสียเกียรติเจ้าของตัว
โอ้ยถ้วยกองเอเลียอยู่เฮือนมันผ่านวัดมันสิมันออกของวัดติมา
มันติดมาซื่อๆแมนเขากระมังหมดแล้วสังเกตมันขันมีตะวออยู่หลังแมนเบิดวอใหญ่
โอ้ องค์แดงๆนั่นก็แม่น
แมน
โอ้ยมาตั้งกิ่งมาไหว
ห่วยเบ้า อาชีพของข้าพเจ้าคือปล้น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 
โอ้ยกูหูจักแล้วล่ะ
ยันว่าเข้าใจสนอก
กูสิเริ่มสั่งหมักปอบไปขึ้นเรื่อยๆเลยบาดนี้
เมื่อไรบ่ได้ปล้นกินเกลือกับบ่หวานกินน้ำตาลกับบ่เค็ม
นั่นฟังสิ ท่านลงกินเกลือหวานแล้วมันแม่นคนเมืองละบาดนี้
ไม่ยังท่าน
ผูกไว้แต่ล่างเถียงอยู่ไกลไปได้ก็ยังเด้ไปเลี้ยอยู่ขี้เท่านั่น
อันนั้นงัวพันตัวนั้น
มันคักก็นั่นพูดแล้ว
จะว่าเป็นจังไดคันบ่ได้ปล้น
กูอยู่จากลำลือ
เกิดออกหอนออกล้นมีตั้งแต่สิทนสิหัก
ไว้ หักทน
โอ้สิหักสิทนขออภัยคอยเว่าโตด
บ่ไปโลดบ่ถือสาดอกพี่บ้าเว้า
ขนาดกินข้าวกับลาบงัวเอาผงสุรสประเทศใส่เป็นกิโลกิโลยังบ่แสบคันบ่ได้ปน
สัมพอหัวหน้ามึงผมดกก็รอดละ
บ่เกี่ยวกับข่อยข่อยบ่ได้กินน้ำเขา
มันคือล้นสั่น
อันเขาถือยางไก่ไปซื่อๆ
น่ะใส่หลายแล้วมันเป็นสั่นล่ะข่อยบอกว่าแต่ผมแล้วถ้าเขามามัดแอวก็รุดว่ะ
คันมือใดได้ออกปน กินเขาก็บายบะโกดิบ ก็มีแหง
อืมยังพาลูกพาเมียงไปกิน
ใครอยู่ได้ล่ะ
มันจะของฝาดดิ
ฟาดมันสิเป็นหยัง
กินแล้วท้องผูกมันเบ่งออกบ่จะบ่เปลี่ยนกันกิ้มให้กันอยู่เดินบ้านนั่นเลย
โอ้ยข่อยไม่ยาระบายบ่ได้กินดอก
เออคันหูยาใครอยู่สั่น
ตำกล้วยดิบสองโคกกินเข้าไป
เอาที่ละฟาดบอกฟาดอ่ะ ซิวต่อเขาว่าบาดเนี่ย เพราะว่ามันหูจักยาอีหลีปอบเอ้ย
เอาแกนก็เก่า
มันซ้ำอัดเกียดบังไฟเลยนะ
โอ้ยข่อยไม่ยาดีก็นั่นอีก
ยายังอีกวันนี้
ตำมาเป็นดิบสามโคกกินเข้าไปก็หมักตำงานน่ะ
สว่านไฟฟ้าก็ยังออกแสง
แกนก็เก่าจะได้สิออกซะน่ะ
ระเบิดหินนั่น
วาย
โอ้ยมันกับบานเบิดทละ
บ่บานดอกสี่ขอดข้างมับนี่แหละ เคยเห็นตัวเขาปอกบ้างขอลำ
อืม โอ้ไปตัวตีบตัวแดน เมื่อคืนนี่
มืดมืดเลยเนาะ
มันก็มืดละเขาที่ว่าไปอยู่นี่ก็ได้
เนื้อกับจังหวะตัวละ
เจ้าก็จะเฝ้าลงมาก่อนข่อยไหมล่ะ
ไว้ก็จะไว้เอื่อยเนาะนำคุยกันเนาะ
เว้ยเว้ย
พอว่าปากว่าบอกพอที่ว่ารับหรือกี่พอที่ว่าอีกอ่ะ
เมื่อคืนนี่ว่าสิงดการขาเลย
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อบังคับ
แน่
พอมาหอดมองเลนปุ๊บนี่แหละคนสิรับสินอนมาส่งเสียงรบกวน
อืม
ข้าพเจ้าแล้วเกิดความรำคาญตบไปอย่างแรงตายสองหนีไปได้หนึ่ง
อืม เฮ้ยคนทางไหน
ยุงครับ
จะไว้ โอ้ย นบ่มุ่งกลางนอนเว้ย
บ่ไม่มุ่งนี่แล้ว
มันมีมุ่งก็นอนน้ำท้องใสที่มันมุ่งมันหลังไงแต่มุ่งหาหูมาเลยนั่น
งูหาหูก็เสียเป็นยังกลางหูเดียวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยปอบตัวก็ขี่ที่ตั้งบ้านเขา ผูกเอ้า ผูกหูเดียวที่ว่าซ้ำตากแหนเด้อ
ซ้ำต่างแห่สิบสองสองแล้ว
มันสามารถสีนอนได้สิ
นั่งเอา
ว้านางจะได้ได้ยินเสียงโกนกาดลาดด้วย
เฮ้ยโกนแบบนั่งๆละ
อุ้ย
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง เหตุการณ์บ่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ยุ่งตัวบ้าตายบินกลับมาอีก
ว่ามันยุ่งได้เลยเนี่ย
ฮะ
คนอีหลีนี่ละ มีคนวอยมาบอกว่า
วางได้
มีคนเสมอลำหางเคียงอยู่มองเลนเนี่ยสี่คน
เออ
ผมก็เฝ้าเลนมาเมื่อเหตุการณ์พอ
แม่น
แมนอีหลี
เตี้ย
มันกำลังสิลวนลามไปหน่อย
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะบัด
ผมก็เฝ้าเลนมาจับข้อเสียกันตบอย่างแรงสลบข้ามือหนึ่งแลนหนีไปได้สาม
อดว่า นี่ แน่ยังปล่อยมันหนีอยู่เพียงบ่จับส่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองปล่อยไว้ก็เป็นภัยสังคมสมีหาจังเลย
ขับมาสิจับตัวมันก็แลนหนี
รับผิดชอบสังคมซอยกันได้ที่
ผมก็แลนน้องโกนลงไป
เป็นหูเป็นตายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไหม
แลนน้องโกนลงไป
นำไปโลด
แลนน้องโกนลงไป
อืม
พอไปหอดเครื่องทาง
มันก็มอบตัวเห็นวะ
มันหันหน้าเข้ามาคิดสู่
จะ
พร้อมชักปืนออกมาสามกระบอก
เอา
ผมยืนชะเง้อ
อืม
มันยกปืนขึ้นเตรียมสีเหนียวไก่
ไหว
ผมตกใจสุดขีด
แลนบังเสาไฟฟ้า
ตื่นพอดียังวะ
โอ้ย ที่บ้ามาแก้ความฝันตูกูฟังเรา จะแห้งกูอื้อกูนอนน้ำปอบไปเลย
โอ้ยเสด็จขึ้นเฮียเต็มหน้าผากอยู่อย่างมันยิ่ง
สบเห็นมันหอบถุงปุ๋ยใหญ่มานอนฟังทั้งที่ฟังสะพานที่
หลังจากนั้นผ่านไปสดสดหอนหอนพอบ่มันฝันได้เรื่องจริง
เอา
เห็นกับตาจะจะเลย
เออ
เสียงแซวยังมันเขาเจ้าขายกับเขาทั้งหลังน่ะเออ
เนี่ย อือหือ
อุ้ยมึงขาคอนวอยกูตายบ่ผมก็เฝ้าได้ในเบื้องเหตุการณ์พอเอ้ยมุนเอเลย
อืม
วัยรุ่น
อืม
กินน้ำกันลุ่มกันเองหาลุ่มหนึ่งไม่พอ
อุ้ยบอกแล้วเรายาปาปิ้งเยอะแต่กินเกินกำหนดกินเพราะกินยานี่เป็นยาก็ได้
โอ้โห มาสั่งเป็นตะเกียบ
กินหลายมันตาไล่มันจื้อหน้ากันได้เบิ่งเรา
อืมลืมกันเลย
ผมแลนไปหอดมอน้ำเบิดทางสู่เลียดอาบโตเลย
นั่นที่เรา
โมจักบันยะบันยัง
ผมคันสิโบซอยก็คือแรงน้ำใจ
แม่นแล้ว
ผมก็เฝ้าแลนไปจับก็อีกยกขึ้นก็
ซอยเลย
เซ่ แลนผู้ละออกความสะพานบนซีหาโต ตัวหนึ่งมาท่านโมมาขี่เฮียน
ว่าแล้วกูเป็นอุ้มหมาขี่เงี้ยแลนพาปลาใหญ่อยู่ข้างหลังนี่
ตัวหนึ่งหูสอย
เจ้าบอกนครนายเจ้าภาพเลยนะถอยลอยถอยลอยน้ำกันดีแท้ๆเจ้ามือมานอนน้ำมันมันเลยเง่าไปเลยบ่ห่วงซาเรื่องล่ำเลยมาบอกเรื่องหมากัดกันเสยอยู่ล่ำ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 เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
กูอื้อกูนอนน้ำยางดี
เอาเรื่องเนาะ
เออห่วย
มันเห็นเหตุการณ์นี่แหละ เอาเรามาคืนในฝันดีเลยเกิน
โอ้ยนี่มันกูจ้างหมอลำมาฝันครับเด้อมึง
บ่ทบทวนให้ฟังมาสิดอก คันฝันยังสิออกหาปนคือสิโศกสีหมาน
เย่
เออ
อืม
ได้เวลาพอสมควรข้าพเจ้าต้องออกหาปนซะก่อนเอาดาบมา
อืม ไปซะนั่นเดี๋ยวเบิ่งตัวอื่นมารับ